Good morning ค่ะ อันนี้เป็นคืนที่ 3 แล้วนะคะ เราพักที่หันษา เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนโรงแรมไปพักที่ Silavadee กันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันที่ Silavadee ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
2 hours later.
ตอนนี้เราอยู่ที่ Silavadee นะคะกำลังมาเช็คอินเนาะ แล้วก็มี welcome drink มาให้ด้วย ขอชิมก่อน เป็นน้ำตะไคร้ผสมมะนาวหอมสดชื่นมาก
หลังจากที่คุณหญิงเข้าห้องแล้วกระเป๋าก็จะไปส่งที่ห้องนะคะ
โอเคค่ะ
ครับ
ทางด้านนี้จะเป็นทางลงไปที่หาดแล้วก็สระว่ายน้ำใหญ่ของทางโรงแรมนะคะ
ค่ะ
ได้ครับ
ที่พักอยู่ไกลไหมคะ
ที่พักจะอยู่จุดกึ่งกลางของโรงแรมเลยค่ะเดี๋ยวมันชี้ให้เลย ห้องพักจะเป็นห้องตัวนี้เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้กำลังทำเช็คห้องอยู่นะคะ
ครับได้ครับ
อ๋อ
ทางตรงนี้เป็นทางลงจับดีๆนะคะ
ครับ น้องก็ขับจริง
อืมตอนขาลงไม่น่ากลัวค่ะเดี๋ยวตอนขาขึ้นนิดนึงใช่ค่ะ
ขาขึ้นนะครับ อ๋อ มันชันอยู่นะครับเนาะ
ใช่ค่ะจับดีๆนะ
ครับ
กำลังจะไปถ่ายรูปที่ซันเล้าก่อนนะคะ ก่อนรอเช็คอินประมาณ15 นาที
นี่จะเป็นในส่วนของห้องอาหารนะคะอาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็นก็คือที่นู่นแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของซันเล้าที่เรากำลังจะลงไปพักผ่อนนะคะ
ค่ะ อ๋อ
โอเคครับ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะซันเล้าของ Silavadee นะคะ เพราะว่าเรามาเช็คอินก่อนเนาะเขาก็เลยให้รอทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง15 นาทีก็เลยลงมาถ่ายรูปที่ซันเล้าที่นี่ก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มันจะมี happy hour ด้วย ก็จะเป็นพวกแบบว่าค็อกเทลสมูทตี้เป็นซื้อ1แถม1ช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย2นะคะ ใครมาก็อย่าลืมมาเอาด้วยนะคะ happy hour เนาะเขาจะมีหลายช่วงเหมือนกันนะ มีช่วงบ่ายแล้วก็มีช่วงเย็นด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปเล่นแถวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอ15 นาทีแล้วก็ไปที่พักกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงห้องพักแล้วนะคะ เราได้วิลล่าที่ 43 เราจองเป็นห้อง Scenic Pool Villa นะคะ ฝั่ง South นะ เดี๋ยวมาดูเขาบอกว่าห้องเราเป็นห้องที่ดีที่สุดของไทย Scenic นะคะ เดี๋ยวลองมาดูห้องกันเลย เปิดไปเลย ห้องนี้ก็จะมีให้ดู อันนี้ก็คือห้ามรบกวนเนาะ ตรงนี้ก็ให้เขาทำความสะอาดนะคะ แล้วแต่ เปิดมา เชิญเลยค่ะ แอร์เย็นมาก เปิดเข้ามาตรงนี้ มีที่นั่งแล้วก็มีผลไม้ให้เราทานด้วย เขามีให้เราทานได้ทุกวันเลยนะคะ เป็นผลไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ไว้นั่งทำงานหรือว่านั่งทำอะไรนะ ส่วนตรงนี้นะคะ เรามาที่นี่เราก็บอกว่าเป็น Happy Anniversary ที่นี่เขาก็จัดเป็นแบบนี้ให้เราเลย เป็น Happy Anniversary นะคะ ก็จะมีดอกไม้แล้วก็มีแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นวิวทะเล ดูวิว ก็จะเป็นวิวทะเลแบบนี้เลย เปิดออกมาเลย ก็จะเป็นวิวแบบนี้เลย ดูนะคะ ก็จะมีวิว มันจะมีสองฝั่งให้เลือกนะไทยนี้นะคะ แต่เราเลือกเป็นฝั่งเซาเนาะ เป็นสระว่ายน้ำเป็นแนวตั้ง แล้วก็จะติดกับห้องน้ำ ตรงนี้เดี๋ยวคืนนี้เราจะนั่งจิบไวน์ค่ะ วิวเลย โอเคเนาะ ต่อไป ตรงนี้มันจะเชื่อมกับห้องน้ำด้วยค่ะ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นฝาแบบนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดดูเปิดได้ไหม ไม่ได้ต้องเปิดจากข้างใน มาโซนห้องน้ำกันนะคะ ขอปิดก่อนเดี๋ยวแอร์ออก
ตัวนี้ก็จะมีทีวี มีลำโพงบลูทูธด้วยนะครับ
ห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เป็นพวกกาแฟน้ำดื่มแก้วอะไรนะคะ ก็จะมีกาแฟให้เราทานแบบนี้เลย
มีกาแฟด้วย
เป็นช็อตเลยเนาะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะมี
แยกส่วนเนาะ
แยกส่วน ส่วนแห้ง ส่วนเปียก shower แล้วตรงนั้นก็จะมีอ่าง แบบนี้เลยค่ะ
ก็จะเห็นวิวทะเลข้างนอกด้วยนะฮะ
ก็ส่วนตัวนี้ โซนแต่งตัว เก๋ๆแบบนี้เลยน่ารักมากเนาะแล้วก็จะมีที่แขวนเสื้อผ้าใหญ่มากเลยค่ะ เขาเตรียมตะกร้าไว้ให้เราด้วยเดี๋ยวเอาไว้ไปถ่าย
กับ
ไปถ่ายรูปข้างล่างใน ตรงนี้ มีรองเท้าให้ด้วยนะคะ มีรองเท้าแตะให้ด้วยน่ารักมาก
มีเตารีดด้วยมีที่รีดผ้าเรียบร้อย
ก็พวกนี้ก็จะมีเตารีดแล้วก็มีพวกสเปรย์กันยุงแล้วก็มีเทียนดินเนอร์ ของเราด้วยอ่ะโอเค ตอนนี้เราจะมาถ่ายรูปที่หาดนะคะ เมื่อกี้เรียกรถมารับเนาะที่นี่ต้องเรียกรถมารับเพราะว่ามันไกลมากนะคะ แต่ละวิลล่าเราอยู่แบบค่อนข้าง แบบหลายๆที่เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสระใหญ่ของที่นี่นะคะ เป็น signature ของที่นี่เป็นแบบสระใหญ่เนาะ เห็นวิวแบบชัดมากเลยค่ะ วิวเป็นไงบ้าง วิวหลักล้านไหมจ๊ะ ดูนะคะ วิวหลักล้านเลย สวยมากดูเห็นทะเลแบบเห็นทะเล เดี๋ยวเรา ลงมาดูที่หาดกันนะคะ วันนี้แดดดี เดี๋ยวลองมาพายเรือ นี่เราเขาจะสามารถพายได้ไหมเนี่ย
สบาย
บรรยากาศดีมากเลย ที่นี่นะคะศิรวดีบริการเลิศมากดู เรามานั่งที่หาดปุ๊บเขาก็จะมีน้ำมาเสิร์ฟนะ จะเป็นน้ำแบบว่าเลมอนเหมือนเป็นน้ำดีท็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราดื่มสดชื่นแล้วก็จะมีผ้าเย็นให้ด้วย สดชื่น แล้วก็มีผ้าเย็นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าเย็นของเขาเย็น ชอบมากอะ เป็นแบบมันจะได้แนวแบบอโรมาแล้วก็เย็นสบาย เป็นเช็ดน้องเช็ดหน้าแบบซับเหงื่อไป บริการที่นี่เขาดีมากเลย
A few moments later.
ตอนนี้เราถึงห้องอาหารสตาร์แล้วนะคะ เราจองเซตดินเนอร์ไว้เป็นแบบซีฟู้ดเนาะ เราจองช่วงตอน6โมง แต่เรามาก่อนเวลาเรามาถ่ายรูปเล่นเนาะ แต่เสียดายเราจองแบบมาช้าไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าจองไว้ก็จะได้เซตข้างล่างนี้นะคะ
แต่ตอนนี้เต็มครับ
ใช่ เราก็เลยได้ตรงนี้แต่ตรงนี้วิวก็ดีเหมือนกันค่ะ
<laughs> ตอนเรามาจองใช่
ให้ดูวิวรอบๆ
ใช่
คือวิวดีมาก Sea view สวยมากเลยให้ดู เดี๋ยวดูตอนบรรยากาศตอนค่ำด้วยนะคะ ตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ เซตที่เราสั่งเป็นเซตซีฟู้ดนะคะ ได้เยอะมากเลยนะ ถาดยาวเป็นเมตรเลยนะคะ เซตนี้จะอยู่ที่ประมาณ 2,800 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มเอาล็อบสเตอร์เราก็จะเพิ่มอีก 1,100 นะ แต่ว่าก็จะมีเยอะมาก มีปลา มีหอย มีอันนี้ เดี๋ยวลองมาชิมกัน
อืม
เดี๋ยวลองมาชิมกันนะ กินอะไรดี ขอชิมหอยก่อนแล้วกันเนาะ คุ้มมากเลยนะ แบบทั้งหมดเนี้ยค่ะ 2,800 บาท ถ้าเราไปกินข้างนอกก็ น่าจะประมาณนั้นแหละ อันนี้คือแบบสดๆเลยนะคะ ชิมก่อนนะ อันนี้คือฟู้ดแซ่บมาก เพราะว่าโอเคค่ะ คุ้มคุ้ม confirm อิ่มแล้วค่ะ วันนี้แบบโหอาหารแน่นมาก แล้วก็เมื่อกี้เราสั่ง Happy Hour 1แถม1สั่งคนละอย่าง เดี๋ยวเรา มันเหลืออีก1 drink เดี๋ยวเราให้เขาตามไปที่ห้องนะ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำแล้วก็ไปทำอะไรกิจกรรมที่ห้องเราดีกว่าเนาะ
ตอนนี้ก็แอบมึนๆนิดนึง
ใช่